นี่ฮะ มาได้ไงนะครับผม มาได้ไงนะฮะ นะฮะ อ่ะงวดนี้เดี๋ยวให้รัฐบาลนะครับผมชุดหวยนะครับแล้วก็ส่วนอันเนี้ยให้ทิ้งเอาไว้แล้วกันเลขความฝันไปตัดกันเอง นะครับ ไปตัดกันเองนะฮะ เดี๋ยวให้ดูนะฮะเลขงวดนี้ที่จะฟันนะครับผมเฉพาะอีกตัวเนี้ยเลขอะไรนะเนี่ยเลขเดียวกันหมดเลยนะเนี่ยฮะเลขเดียวกันหมดเลย นะฮะ ส่วนเลขอื่นนะครับผมไม่ต้องพูดถึงนะฮะนั้น เลขทะเบียนรถ เดี๋ยวให้ช่วยแชร์ให้หน่อยนะครับแชร์ให้หน่อยเนาะแชร์ให้หน่อยนะครับอย่าแบ่งปันแนวทางไปให้กันนะครับก็วันนี้เนี่ย ไลฟ์แรกเลยนะ14 15อีก2วันเลขออกนะครับแต่เลขที่เฮียให้เฮียดูแล้วครับ ยังไม่มีเลขนี้ดังแน่นอนและก็ยังไม่มีใครให้เลขนี้ด้วย นะฮะเฮียฟันเลขนี้ครับ อันนี้นะครับผมเฮียฟันเลขนี้ครับนะฮะ ต่อให้มีคนให้มาแล้วก็เฮียก็ไม่ซีเรียสครับเพราะว่าเป็นเลขของเฮียเฮียจะให้ เฮียก็จะให้เลขนี้แหละนะครับผม แชร์นะฮะแชร์นะครับต้องแชร์นะครับต้องแชร์นะไม่แชร์ไม่ให้เลขนะฮะเพราะเลขน้อยมากงวดนี้เลขน้อยมากจริงๆ เลขน้อยมากเข้าหรือเปล่าเลขน้อย เข้าดิต้องเข้าครับงวดนี้ต้องเข้าครับ อ่ะเดี๋ยวจะบอกให้ครับผมงวดนี้เนี่ยนี่ครับผมอยากจะฟันตัวเดียววิ่งรูดตัวเดียวปกติจะ2ใช่ไหมฮะงวดนี้ฟันตัวเดียว ตัวเดียว แต่จะเขียนเลขนะครับผมในส่วนของตัวเลขความฝันหรือทะเบียนรถให้ก่อนนะครับเลขความฝันหรือทะเบียนรถนะครับผม เลขความฝันหรือเลขทะเบียนรถนะครับมาดู ส่วนเม็ดฟันนะครับเอาไว้ก่อน เลขนั่นเองนะฮะเพราะว่าเฮียก็ เฮ้ยไม่รู้ว่ามันจะออกตัวไหนที่ชัวร์ๆนะครับแต่คิดว่าน่าจะเป็นตัวท้ายอ่ะ แต่คิดว่าน่าจะเป็นตัวท้ายอ่ะ เอาปากกาเหรอ เอาปากกากระดาษหรือว่าไง
เปล่าเอา บัตรธนาคาร เลขไง
อ๋อสมัครเว็บใหม่ใช่ไหม
ใช่
มีแค่นี้ปะจริงๆแล้ว มันก็มีแค่นี้เองเนาะ4หางเองนะที่คนจ๋าจริงๆมันก็มีแค่4หางเองเนาะ นะครับจริงๆมี4หางเองเนาะไม่ได้เยอะเลย6ขาดอะไร68มียังครับมีแล้ว84มียังมีแล้ว แล้วก็ต้องเป็น88มีแล้ว64ก็มีแล้ว68อ่ะเลขแค่มี4หางเองครับสแลชนะครับผมเป็น8 8 6นะครับ
ยังบ้าเป็นบ้าขนาดนั้น
แล้วก็ 8 8 4เนาะเนี่ยครับ ที่เหลือไปกลับกันเองนะฮะจ๋า นะฮะใครชอบตัวไหนไปกลับเองนะจ๊ะนะครับที่รักทุกๆคนนะฮะไปกลับกันเองอันนี้คือเลขความฝันนะครับไปกลับกันเองนะฮะ แต่ชอบตัวนี้ครับ ชอบตัวนี้เป็นพิเศษครับ84ครับ นะฮะ84ครับ ชอบครับ ตัวนี้เลย84ครับ ตัวชอบครับ นี่คนที่ชอบเล่น4ตัวนะเฮียบอกเลยเนี่ยชุดนี้ ถ้าคุณสมัครเว็บแคทแล้วนะครับ คุณไปสมัครเว็บแคทแล้วนะครับผม เว็บแคทแล้วเนี่ยคุณแทงชุด4ตัวถ้าได้4ตัวตรงนะคุณได้บาทละ 6,000 เลยนะเว็บแคทเนี่ย นะฮะ เพราะฉะนั้นฮะใครชอบรัฐบาลเนี่ยชุดนี้เฮียจะเล่นเว็บแคทก็บอกเลยว่าบาทละ 4,000 ถ้ามา4ตัวตรงนะ รับ 4,000 เลยฮะบาทละ 6,000 เลยแต่ถ้ามาได้4ตัวโต๊ดนะครับได้4ตัวโต๊ดนะครับคุณจะได้นะฮะบาทละ220 บาทมันมี4ตัวด้วยนะเนี่ยเลข4ตัวพอดีเลยเอาไปซื้อในเว็บแคทได้เลยครับรีบสมัครและรีบซื้อเลยครับบอกเลย เว็บแคทฮะทุกคนฮะลิงก์ที่เฮียปักอยู่ฮะผมไปสมัครเลยฮะ มันมีชุด4ตัวให้แทง นะแทงเป็นแบบเลขหวย4ตัวรัฐบาลนะฮะเราแทง6ตัวมันยากเราเอา4ตัวไปเลย เอา4ตัวไปเลย นะครับเอา4ตัวแบบนี้ไปเลยครับ นะครับน่า ใครชอบตัวไหนอย่างไรไปจัดกันเองนะครับชอบตัวไหนอย่างไรไปจัดกันเองแต่เฮียชอบ84ครับฟันธง84ครับ อ่ะ เลขความฝันนะทะเบียนรถครับ ความฝันทะเบียนรถครับ ฝันไม่เคยพลาด ถ้าฝันถึงรถนะฮะไม่เคยพลาดครับ เฮ้ยแต่มันจะลดแต้มไหมอะฝันรถถอยหลังอะ รถมันถอยหลัง มันต้องเป็นตัวหลัง ตัวหลังเนี่ย48เนี่ยตัวหลังครับ แต่มันจะลดแต้มไหมถอยหลังอะ ถ้าถอยหลัง มันจะต้องลดแต้มหรือเปล่าสมาชิก นะ คือโดยตัวเฮียเนี่ยเป็นคนที่แบบว่าชอบตรงไงนะฮะ งบน้อย นะ งบน้อยเนี่ยจะได้เล่นได้ไม่อยากจะกันอะไรกันเยอะเนาะอ่ะไปลดแต้มกันเองแล้วกันเนาะที่รักจ๋า นะครับอ่ะที่เขียนให้แล้วครับบอกไปกลับไปกันลดแต้มกันเองนะครับ ไปกลับไปกันกันเอาเองนะครับ สำหรับตัวเฮียจับตรงฮะไม่ลดเนาะไม่ลดไม่ลดเนาะ เนี่ยฮะแต่ก็ถามว่าสวยมันก็สวยอยู่เด้อน้องเด้อ เนาะ อ่ะถ้า3ตัวนะฮะเผื่อไว้นิดนึงอ่ะ เผื่อมันมา3ตัวล่ะเนี่ยเลขนี้ก็โคตรสวยฮะชอบเหมือนกันอยู่นะฮะ64นะฮะ647นี่ก็โคตรสวยชอบอยู่อ่ะเผื่อมา3ตัวเพราะ3ตัวเล่นไปสัก3หางนี่ไม่เสียหายครับไม่เสียหายเลยที่รักจ๋า นะไม่เสียหายเลยนะไม่เสียหายนะครับไปเล่นเลย เพราะว่าหวยเฮียรอบนี้ไม่มีเยอะครับหวยชุดคำฝันเสร็จแล้วก็หวยสูตรมีหางเดียว หวยสูตรมีแค่หางเดียวเหมือนกันครับเลขไม่ได้เยอะครับ วันนี้เลขน้อยมาก อ่ะแคปครับ นับ1ครับ นับ2ครับ3 4 5 6 7 8 9 10ครับ